บทที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดผมมีความสุขผมจะทำอะไรก็ได้ ขณะนี้หลิวฟานกำลังมุ่งไปยังจุดหมายพร้อมสาวสวยสองคน เป็นผลให้ระหว่างที่ขับนั้นรถเขาไม่สิความสวยของสองคนนั้นดึงดูดสายตาผู้คนข้างทางเสมอๆสวยอะไรขนาดนี้เดี๋ยวนะนั่นพวกเธอกำลังนั่งรถสามล้อกันอยู่จริงๆงั้นเหรอ สวัสดีคนสวยมานั่งรถ บี เอ็ม ของพี่ดีไหมจ๊ะ เกิดอะไรขึ้นกับโลกใบนี้กันเนี่ยทำไมสาวสวยถึงสองคนถึงได้นั่งอยู่บนรถสับปะรังเคนั่นตามไอ้กระจอกนั่นแน่นะ เมื่อหลิวฟานได้ยินประโยคสุดท้ายเขาก็ถอดรองเท้าออกแล้วเขวี้ยงมันไปหาไอ้เจ้าปากเสียคนนั้นแต่น่าเสียดายที่มันชิ่งหนีไปได้ หลิวฟานจึงได้แต่ลงมาจากรถแล้วเก็บรองเท้าตัวเองกลับไป การกระทำเหมือนเด็กเช่นนั้นทำให้หมิงซินเยเว่หลุดหัวเราะออกมา เฮ้อความสวยนี่เป็นภัยจริงๆ หลังจากที่ต้องรับมือกับสายตาประหลาดจากผู้คนข้างทางทั้งหลายพวกหลิวฟานก็มาถึงหมู่บ้านใกล้เคียงกับหมู่บ้านเมื่อครู่ ปัจจุบันชนบทก็พัฒนาไปไม่ต่างจากในเมืองมีอาคารเล็กๆผุดขึ้นเป็นดอกเห็ดถนนลาดยางเรียบไร้หลุมบ่อรวมถึงยังมีรถวิ่งเป็นระยะระยะ เก็บขยะเก็บขยะเก็บขยะ ลำโพงกระจายเสียงดังขึ้นอีกครั้งทำให้หมู่บ้านที่เงียบสงบมีเสียงดังขึ้นมา แน่นอนว่าเมื่อหญิงสาวสองคนที่ตามมาด้วยได้ยินเสียงพวกนี้ก็ไม่อาจข่มจิตใจอยู่ใกล้เจ้าเสียงน่าอายนั่นได้อีกต่อไปพวกเธอรีบลงจากรถทันที แต่ถึงอย่างนั้นก็ยังไม่หนีหายไปไหนยังคงตามหลังรถสามล้อแบบเว้นระยะห่าง หลิวฟานพยายามกลั้นเสียงหัวเราะไว้ถ้าเขารู้ว่าผู้หญิงสองคนนั้นจะมีปฏิกิริยาแบบนี้รู้งี้เขาเปิดลำโพงไปตั้งนานแล้ว ใครวะเสียงดังเป็นบ้า นี่มันยังเช้าอยู่เลยนะไว้คนจะนอน แน่นอนว่าคนที่ไม่อภิรมย์กับเสียงลำโพงไม่ได้เพียงแค่หมิงซินเยเว่กับเสี่ยวหลานต้นตอเสียงกลด่าเมื่อครู่นั้นอยู่บนชั้นสองของอาคารขนาดเล็ก เป็นชายหัวล้านเขาเตรียมยกถังน้ำขึ้นมาสาดใส่พวกหลิวฟานแล้วแต่ทว่าทันทีที่เห็นสาวสวยสองคน มือไม้คนก็เกิดอ่อนเปลี้ยไร้เรี่ยวแรงขึ้นมาเสียงอย่างนั้น กลายเป็นว่าถังน้ำเจ้ากำร่วงลงมาทับนิ้วเท้าชายหัวล้านพร้อมกับน้ำที่หกราดกระจายเปียกตัว เป็นคนรุนแรงชะมัด เห็นหลิวฟานเหน็บแนมเช่นนี้แต่ไม่วายชายหนุ่มก็ยังเร่งฝีเท้าด้วยไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นอีก ซึ่งถ้าไม่ได้หมิงซินเยเว่กับเสี่ยวหลานเกรงว่าครั้งนี้จะเป็นเขาเองที่ตัวเปียก พ่อหนุ่มๆหญิงที่อายุอานามรุ่นแม่คนหนึ่งโบกไม้โบกมือให้หลิวฟานฉันมีเปลือกวอลนัทเธอเอาไหม หลิวฟานรีบตอบทันทีโอฟรีไหมครับ หญิงคนนั้นพ่นลมออกมาทีหนึ่งอะไรของเธอ ถ้าฉันจะให้เธอฟรีๆแบบนี้ฉันไม่เอาเปลือกวอลนัทพวกนี้ไปทำน้ำมันดีกว่าหรือไง พร้อมกันนั้นเจ้าหล่อนก็ชูนิ้วห้านิ้วขึ้นมา หลิวฟานเห็นดังนั้นก็พยักหน้าตกลงห้าร้อยหยวนใช่ไหมครับไม่มีปัญหา เมื่ออีกฝ่ายได้ยินดังนั้นก็ตกตะลึงแต่เดิมเธอคิดว่าจะต่อรองเอาเพียงห้าสิบหยวนเท่านั้นถึงจะมีลังเลใจอยู่บ้าง ทว่าด้วยตัวเลขดังกล่าวหญิงวัยกลางคนปลายปลายจึงตกปากเอาด้วยแต่โดยดี ตกลง ติง โฮสได้รับเปลือกวลนัทหนึ่งจินรางวัลหนึ่งล้านหยวน ติง โฮสได้รับเปลือกวลนัทหนึ่งจินรางวัลหนึ่งล้านหยวน ติง โฮสได้รับเปลือกวลนัทหนึ่งจินรางวัลหนึ่งล้านหยวน ติง โฮสได้รับเปลือกวลนัทหนึ่งจินรางวัล เครื่องดื่มวลนัทสูตรพร้อมดื่มหนึ่งหีบ หัวใจของหลิวฟานเต้นเร็วขึ้นเมื่อเห็นรางวัลเขาดีใจมากคราวนี้ไม่เพียงแต่เขาจะได้รับมากกว่าสองสิบล้านแต่เขายังได้รับรางวัลพิเศษมาอีกด้วย เครื่องดื่มวลนัทเสริมความสามารถพิเศษความสามารถพิเศษที่สามารถใช้เพื่อฟื้นฟูจิตใจและเติมพลังสมองของผู้ใช้ผลของการเพิ่มประสิทธิภาพสามารถซ้อนกันได้ เจ๋งเป้ง หลิวฟานหันไปยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ให้กับหญิงวัยกลางคนตรงหน้าก่อนจะควักเงิน หนึ่งพัน หยวนใส่มืออีกฝ่ายไป เดี๋ยวพ่อหนุ่มนี่มันมากเกินไปแล้ว หญิงวัยกลางคนรีบละล่ำลักพูดเสียงดังเรียกหลิวฟานไว้เมื่อเห็นว่าอีกฝ่ายทำท่าจะไปแล้ว ทว่าหลิวฟานกลับทำเพียงเอี้ยวคอมาพร้อมพูดว่าผมมีความสุขผมจะทำอะไรก็ได้หมิงซินเยเว่กับเสี่ยวหลานตกตะลึงเมื่อเห็นฉากตรงหน้า เสี่ยวหลานทำไมเขาถึงเอาขยะไปหมิงซินเยเว่กระซิบถามหญิงสาวคนข้างๆส่วนเสี่ยวหลานได้แต่ส่ายหน้าใบหน้าของเธอตอนนี้ฉายชัดไปด้วยความสงสัยและไม่เข้าใจอย่างยิ่งไม่ใช่การหาเงินเหรอเนี่ย เก็บขยะอีท่านี้แล้วเมื่อไรจะได้เงิน นี่เขาจะหาเงินได้จากวิธีนี้จริงๆใช่ไหม ด้วยคำถามต่างๆนานาที่อยู่ในหัวก็ทำให้หญิงสาวทั้งสองตามติดชีวิตหลิวฟานต่อไป ต่อมาไม่นานนักทั้งสองก็เห็นฉากทำนองเดียวกันกับคุณป้าวรณัทเมื่อครู่เพียงแค่เปลี่ยนคนกับสิ่งของที่รับมาเท่านั้น ดูเหมือนว่าเป้าหมายของผู้ชายคนนี้จะมีเพียงแค่การเก็บขยะส่วนการจะจ่ายเงินออกจากกระเป๋าไปเท่าไรก็ดูจะไม่สำคัญสักนิด พี่ชายชายผมมีภาพกับกระดาษเปล่าๆถูกทิ้งไว้ข้างในพี่จะเอาไหมครับณทางเข้าของศูนย์ฝึกอบรมเหงจิ้นมีเด็กหนุ่มอายุประมาณ สิบเจ็ดถึงสิบแปด ปีกำลังเรียกหลิวฟาน สวัสดีดิฉันคือนักอ่านนิยายโนหนึ่ง บทที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองต้นแบบภาพวาด เมื่อได้ยินคำหลิวฟานก็ตอบแบบไม่ต้องคิดแน่นอน เขาลงจากรถอย่างรวดเร็วแล้วเข็นมันเข้าไป ศูนย์ฝึกศิลปะเจิ้นหลิวฟานพึมพำก่อนจะถามเด็กหนุ่มต่อครูใหญ่ของที่นี่ชื่อหงเจิ้นเหรอ เด็กหนุ่มที่มีดวงตาเป็นประกายยิ้มอย่างสดใสขึ้นมาทันทีครับพี่ชายรู้จักครูใหญ่หรือเปล่า หลิวฟานยิ้มและส่ายหัวอย่างตรงไปตรงมา เขาเคยมีพี่ชายที่แสนดีคนหนึ่งชื่อหงเจิ้นสมัยที่ยังเรียนมหาวิทยาลัยอยู่ด้วยกันหงเจิ้นมักจะยืนหยัดเพื่อเขา หรือแม้กระทั่งทะเลาะวิวาทกับอาจารย์เพราะจะปกป้องเขาจนในที่สุดพี่ชายคนนั้นก็ถูกไล่ออกไปแล้วก็ไม่ได้ติดต่อกันอีก ผ่านมาสี่ปีแล้วตั้งแต่เกิดเหตุการณ์นั้นเมื่อใดก็ตามที่ชายหนุ่มคิดถึงเรื่องนี้เขาก็เป็นต้องถอนหายใจออกมาด้วยความเศร้าและเสียใจ เพราะหลิวฟานคิดอยู่เสมอว่าตัวเองเป็นหนี้หงเจิ้น พี่ชายพี่จะเอากระดาษที่อยู่ในกล่องสามกล่องนี้ด้วยไหมครับ เด็กหนุ่มพูดด้วยท่าทีติดจะเขินอายเนื่องจากเห็นพี่สาวคนสวยสองคนที่อยู่ข้างหลังหลิวฟาน เอาสิหลิวฟานตอบอย่างรวดเร็ว ติง โฮส ได้รับกล่องกระดาษพ่นสีที่ถูกทิ้งรางวัลสิบล้าน ติง โฮสได้รับกล่องกระดาษภาพวาดที่ถูกทิ้งรางวัลสิบล้าน ติง โฮสได้รับแปรงทาสีที่ถูกทิ้งสามด้ามโบนัสเครื่องรางโชคชะตาหยกรางวัลปรมาจารย์ด้านจิตรกรรมระดับโลก ปรมาจารย์ด้านจิตรกรรม หลิวฟานหยิบกระดาษขึ้นมาดูมันเป็นภาพวาดกำปั้นถ้าเป็นเมื่อก่อนเขาคงมองว่านี่เป็นเพียงแค่ภาพสเก็ต แต่ในขณะนี้เขากำลังมองไปที่ภาพวาดตรงหน้าด้วยสายตากระหยิ่มยิ้มย่องเต็มไปด้วยความภาคภูมิประหนึ่งว่าเขาเป็นจิตรกรผู้ใหญ่เสียเอง เพียงแค่มองแวบเดียวหลิวฟานก็สามารถเห็นทั้งเทคนิคดีๆและข้อบกพร่องบนภาพวาดภาพนี้ได้ จ้างเหอยอมแพ้แล้วงั้นเหรอแกเอาภาพวาดของแกทั้งหมดไปทิ้งแล้วสินะ ฉันบอกแล้วว่าแกน่าไม่เหมาะกับการจับแปรงวาดภาพหรอก ในขณะนั้นเองก็มีนักเรียนชายซึ่งไว้ผมยาวคนหนึ่งเดินออกจากศูนย์ฝึกอบรมน้ำเสียงของเขาที่พูดกับเด็กหนุ่มตรงหน้าหลิวฟานเต็มไปด้วยความเยาะเย้ยถักถาง ด้านหลังของนักเรียนชายผมยาวคนนั้นมีนักเรียนชายอีกสามคนไว้ผมยาวเช่นเดียวกันและดูเหมือนว่าจะชอบสะบัดผมยาวๆของตัวเองไปมาเหลือเกิน หลิวฟานเหลือบมองกลุ่มนักเรียนชายพวกนั้นแล้วก็รู้สึกพูดอะไรไม่ออก นี่เด็กศิลป์ทุกคนเป็นแบบนั้นหมดเลยเหรอ อยากจะถามชะมัดว่าใช้แชมพูยี่ห้ออะไร เด็กหนุ่มที่ชื่อจ้างเหอซึ่งอยู่กับหลิวฟานไม่ได้แสดงท่าทีโกรธเคืองอะไรกับคำพูดพวกนั้นเขาเพียงพูดเบาๆว่า ไปเฉียงไม่ต้องมาสนใจฉันหรอกว่าฉันจะวาดภาพได้หรือเปล่าฉันไม่มีทางยอมแพ้เด็ดขาดจนกว่าฉันจะเข้ามหาวิทยาลัยหลินไห่ได้ นักเรียนชายคนหนึ่งที่อยู่ข้างหลังไปเฉียงหัวเราะออกมาทันควัน นี่ฝีมือแกน่าอยู่ต่ำกว่าคะแนนเฉลี่ยของคนทั้งชั้นเรียนเลยนะ แกอยากไปมหาวิทยาลัยหลินไห่งั้นเหรอฝันกลางวันอยู่หรือไงตื่นไว้ตื่น นี่ดูอย่างพี่เฉียงสิเก่งขนาดอาจารย์ใหญ่ยังชมเปาะแถมเขาจะได้ไปเรียนที่ต่างประเทศด้วย ไปเฉียงรู้สึกเหมือนตัวลอยขึ้นเรื่อยๆเมื่อลูกไล่ที่อยู่ข้างหลังเขาพากันยกหยอบปั้น จ้างเหอกัดฟันก่อนจะก้มหน้าลงไม่พูดอะไรออกมาด้วยฝีมือของเขาในตอนนี้ทำให้ไม่อาจเถียงอะไรได้มากมีแต่จะดูน่าสมเพชขึ้นเท่านั้น ทว่าในตอนนั้นเอง จ้างเหอพี่ชายว่าภาพวาดของนายดีมากเลยนะพร้อมกันนั้นหลิวฟานก็ชี้ไปที่ภาพวาดที่อยู่ในมือตนเจ้าตัวมองจ้างเหอด้วยความชื่นชมจากใจจริง จ้างเหอยิ้มน้อยๆออกมาขอบคุณนะครับจริงๆ ผมก็วาดได้ไม่ดีสักเท่าไหร่ ไปเฉียงรีบพูดแทรกขึ้นเสียงเย็นชาแกมันก็เป็นแค่คนเก็บขยะรู้จักเทคนิควิธีการวาดภาพด้วยหรือไงมีหน้าที่เก็บขยะก็เก็บขยะต่อไปสิ ถูก ไอ้คนไม่รู้จักเจียมเนื้อเจียมตัวคนนี้กล้ามาตั้งเกณฑ์ตัดสินว่าอะไรสวยไม่สวยได้ด้วยเหรอ เก็บขยะเสร็จแล้วก็รีบไสหัวไปได้แล้วหมิงซินเยเว่กับเสี่ยวหลานเมื่อเห็นฉากนี้ก็แสดงสีหน้าแปลกๆออกมาพวกเธออยากจะหัวเราะเสียเต็มแก่แต่ก็ต้องอดใจไว้ เหมือนว่าหลิวฟานจะแสดงความสามารถอีกครั้งเลยนะเป็นไปได้ไหมที่เขารู้เรื่องการวาดภาพด้วยหมิงซินเยเว่ถอนหายใจออกมา ส่วนฝ่ายเสี่ยวหลานทำเพียงพูดเสียงเรียบฉันไม่คิดว่าเขารู้มาก่อนหรอกนะหมิงซินเยว่กริบตาปริบๆเผยท่าทีประหลาดใจ บทที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามเครื่องดื่มวอลนัท แม้แต่จ้างเหอก็คิดว่าคนเก็บขยะคนนี้กำลังพยายามปลอบใจเขา นั่นสินะคนมีพรสวรรค์จะมาทำงานเก็บขยะแบบนี้ได้ยังไง เมื่อหลิวฟานเห็นบรรยากาศที่คุ้นเคยเช่นนี้เกิดขึ้นเขาก็กระหยิ่มยิ้มในใจทันที ช่วงเวลาแห่งการอวดได้มาถึงแล้ว หลิวฟานพูดกับจ้างเหออย่างจริงจังว่ามั่นใจเถอะน้องชายจริงๆพื้นฐานของนายแน่นมาก ภาพสเก็ตอันนี้อย่างกับกำปั้นของจริงเลยแน่ ไหนจะโครงสร้างของกำปั้นที่สัมพันธ์กับนิ้วมือทั้งห้าไหนจะเส้นลายมือไหนจะกล้ามเนื้อกับผิวหนังที่ดูสมจริงนั่นอีก นี่นายต้องสังเกตละเอียดยิบขนาดไหนถึงจะร่างออกมาขนาดนี้ได้ แม้ว่านายจะใช้แค่ลายเส้นกับแสงและเงาเพียงเพื่อทำให้เกิดกำปั้นนี้แต่นายก็ทำได้ยอดเยี่ยมมากเลยล่ะ หลิวฟานพรั่งพรูคำพูดออกมาโดยไม่มีแม้แต่จะคิดน้ำเสียงที่สุดแสนจะดูเป็นมืออาชีพนั้นทำให้หลายๆคนบริเวณนั้นดูโง่ลงถนัดตา ไปเฉียงและเหล่าลูกไล่มองปรากฏการณ์เบื้องหน้าแบบตัวแข็งค้างมีเพียงเส้นผมยาวสลวยบนศีรษะเท่านั้นที่ขยับปลิวไปตามสายลม สายตาของเด็กนักเรียนทั้งหลายดูว่างเปล่าราววิญญาณหลุดออกจากร่างไปแล้ว ส่วนปากก็อ้าหวอใหญ่จนนึกว่าจะกินหลอดไฟเข้าไป ยามนี้พวกเขามีเพียงความช็อก นั่นคนเก็บขยะสามารถพูดคำอะไรแบบนั้นได้งั้นเหรอ จ้างเหิดมองไปที่พี่ชายคนข้างๆด้วยสายตาแบบใหม่ไม่ได้เพราะมีเพียงแค่คนที่เรียนศิลปะเท่านั้นถึงจะเข้าใจในสิ่งที่หลิวฟานพูดเมื่อครู่ หลิวฟานรู้เรื่องการวาดภาพจริงๆด้วยแฮะนิ้วของหมิงซินเยเว่ชี้ไปที่หลิวฟานขณะที่ปากพูดกับเสี่ยวหลาน ซึ่งดูเหมือนว่าหญิงสาวคนข้างๆจะชินกับปรากฏการณ์นี้ไปแล้ว ทางด้านหลิวฟานเขายังคงพูดกับจ้างเหอต่อแต่ก็ใช่ว่าภาพวาดของนายจะไม่มีจุดบกพร่องเลย ภาพนี้นะมันยังไม่สื่ออารมณ์เท่าไหร่ นายคงไม่ได้ใส่ความรู้สึกอะไรลงไปตอนในวาดมันความเข้าใจของนายมันยังไม่พอนะอย่ามุ่งแต่จะวาดมันให้เป็นธรรมชาติดูเหมือนของจริง แต่นายต้องนึกถึงตอนที่มันกำลังขยับด้วยมันจะเกิดอารมณ์อะไรบางอย่างขึ้นมานั่นน่าจะทำให้ภาพวาดของนายต่างไปจากเดิม จ้างเหอสับสนเล็กน้อยเมื่อได้ยินคำของพี่ชายตรงหน้าด้วยเพราะครูในศูนย์ฝึกไม่ได้สอนสิ่งที่ลึกซึ้งพวกนี้ให้เขาเลย พวกเขาเพียงแค่ทำตามหลักสูตรกับระบบแบบซื่อๆเท่านั้น ยามนี้เด็กหนุ่มมองหลิวฟานด้วยสายตาที่ต่างออกไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิง เขาเชื่อเหลือเกินว่าคนคนนี้จะต้องเป็นอาจารย์หรือไม่ก็จิตรกรที่ปกปิดตัวตนอยู่ หลิวฟานยิ้มให้เด็กหนุ่มก่อนจะหยิบดินสอด้ามสั้นๆด้ามหนึ่งออกมาจากกล่องแถวๆนั้นและวาดเส้นเล็กๆบนภาพวาดที่เพิ่งวิจารณ์ไปนี้ จ้างเหอมองการกระทำเบื้องหน้าอย่างตั้งใจพร้อมกับสูดลมหายใจเข้าไปลึกๆลดความตื่นเต้น ตอนนี้ภาพสเก็ตตรงหน้าเขาถูกวาดเส้นเพิ่มอีกเพียงไม่กี่เส้นเท่านั้นทว่าความรู้สึกองค์รวมของภาพกลับเปลี่ยนไปทันที ทุกสายตาที่จับจ้องไปยังกำปั้นในภาพนั้นรู้สึกราวกับว่านั่นเป็นกำปั้นที่ไม่รู้จักยอมจำนนย่อท้อ ไม่เกรงกลัวท้องฟ้าอีกทั้งยังเปล่งประกายด้วยกลิ่นอายของเหล็กซึ่งทำให้กำปั้นนี้ดูเข้มแข็งอย่างยิ่ง ไปเฉียนขมวดคิ้วนิดๆเมื่อเห็นว่าภาพวาดธรรมดาธรรมดานี้เปล่งประกายกว่าเดิม อีกทั้งยังส่งพลังแปลกประหลาดออกมาหลังจากที่หลิวฟานวาดมัน นี่เป็นการตบหน้าไปเฉียนฉาดใหญ่ นี่มันสุดยอดไปเลยไม่ใช่หรือไง เสียงร้องด้วยความประหลาดใจดังมาจากหมิงซินเยเว่ที่เดินเข้ามา ที่หญิงสาวร้องเช่นนั้นเป็นเพราะเธอเองก็เป็นจิตรกรที่มีชื่อเสียงเช่นกัน หลิวฟานคุณมีทักษะอะไรแปลกๆอีกหรือเปล่าฉันมองข้ามคุณไปไม่ได้แล้วล่ะหมิงซินเยว่อดอ้อน หลิวฟานทำเพียงถอนหายใจอย่ามัวแต่หมกมุ่นอยู่กับผมเลยน่า พี่ชายเสียงของจ้างเหอที่อยู่ข้างมาตลอดดังขึ้นเขาคว้าแขนของอีกฝ่ายด้วยความตื่นเต้นพี่รับผมเป็นศิษย์ด้วยเถอะครับ เด็กหนุ่มรู้สึกว่าหลิวฟานเป็นคนที่รู้ความสามารถของเขาอย่างแท้จริง ให้พี่ชายคนนี้ยอมรับนายเป็นศิษย์งั้นหรือขอปฏิเสธหลิวฟานส่ายหัวพลางยิ้มก่อนจะพูดต่อว่าแต่ว่าฉันมีของขวัญชิ้นหนึ่งจะให้นาย จ้างเหอเหลอหลา ว่าแล้วหลิวฟานก็หยิบขวดเครื่องดื่มวลนัทออกมาจากกระเป๋ายื่นมันให้กับจ้างเหอเครื่องดื่มวลนัทนี้น่าสามารถฟื้นฟูจิตใจแล้วก็ช่วยบำรุงสมองได้รับไว้สิ ไปเฉียงเมื่อเห็นภาพตรงหน้าก็อดหัวเราะขึ้นมาไม่ได้จ้างเหอแกเชื่อไอ้คนที่เก็บขยะประทังชีวิตแบบนี้จริงๆสินะ ท่าทางแกจะเสียสติไปจริงๆแล้ว เฮ้ยแกน่าชื่อหลิวฟานใช่ไหมแกรู้เรื่องการวาดภาพหรือไง